ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ นายกเศรษฐาอัดฉีดช้างศึกเกือบ สิบ ล้าน หากชนะเกาหลีใต้ ข่าวลือสมาคมอาจเปลี่ยนกุนซือช้างศึกยูยี่สิบสาม ปีมาเป็นกุนซือญี่ปุ่น ทีมชาติเกาหลีใต้ลงราชมังญาเนียนกริบ และปิดท้ายที่ทรูแบงคอกยูไนเต็ดอุ่นแบบปิดกับทางด้านเมืองทองในช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์เลยครับ มาอัปเดตข่าวสารศึกบอลไทยลีกและศึกฟุตบอลทีมชาติไทยครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กับประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมนะครับ และโดยก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไคทิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยครับและไม่บาดผิว แถมยังมีรับประกันหนึ่งปีครับซึ่งโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ครับกับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจครับฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยครับลิงก์นั้นครับได้อยู่ใต้คลิปกันแล้วเลยครับข่าวสารประเด็นแรกคนนี้ครับไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านนายกเศรษฐาทวีสินครับออกมาอัดฉีดช้างศึกหากชนะเกาหลีใต้ เก้าล้านบาทเลยครับและทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งครับต้องขอขอบคุณที่ทางฝั่งของทางด้านนายกเข้ามาสนับสนุนบอลไทยเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนานครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับต้องขอขอบคุณทางด้านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับที่ได้เข้ามา support ฟุตบอลไทยหลังร่วมอัดฉีดแต้มละ สามล้านบาทครับในเกมสำคัญเตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดที่สี่เลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนั้นครับก็ได้ออกมาประกาศเช่นกันเลยครับว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามราชมังกีฬาสถานครับเป็นนัดที่มีความสำคัญมากๆกับทีมชาติไทยของเราผมขอเชิญชวนครับพี่น้องชาวไทยครับไปชมและไปเชียร์ทีมชาติไทยรวมกันที่สนามราชมังหรือฝากเชียร์ทางการถ่ายทอดสดครับทางไทยรัฐทีวีเลยครับและผมขอสนับสนุนครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับในการระดมเงินจากแหล่งต่างๆครับเข้ามาช่วยอัดฉีดนักเตะไทยแต้มละสามล้านบาทสู้ๆเลยครับทีมชาติไทยเลยครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนั้นครับนายกสมาคมเลยครับได้ออกมากล่าวเลยครับว่าในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีที่เข้ามาร่วมสนับสนุนฟุตบอลไทยในทุกมิติทั้งระดับทีมชาติไทยและฟุตบอลไทยลีกเพื่อที่จะสร้างกระแสศรัทธาฟุตบอลไทยให้กลับมาอีกครั้งและสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับก็เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้ครับในศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดที่สี่ครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่สนามราชมังกีฬาสถานครับ ส่วนการถ่ายทอดสดนั้นครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ช้างศึก Official และ Facebook ช้างศึก Official เช่นเดิมเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกชุดเล็กกันหน่อยครับอย่างทางด้านยูยี่สิบสามปีล่าสุดครับมีข่าวลืออย่างหนักเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านสมาคมอาจที่จะเปลี่ยนกุนซือเป็นญี่ปุ่นครับหลังจบศึกยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียนั่นเองเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งครับกับความคาดหวังไปฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมของทีมชาติไทยที่ยังดูเลือนลางนะครับเพราะโปรแกรมยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียทับซ้อนกับไทยลีกอีกทั้งครับก็ยังไม่ใช่ช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับทำให้สโมสรในลีกสูงสุดครับก็มีโอกาสที่จะไม่ปล่อยตัวนักเตะกำลังสำคัญเข้าไปร่วมทีมอีกทั้งครับก็ยังมีการเลื่อนการฟัดแข่งลีกออกไปด้วยเลยครับและซึ่งทั้งนี้ครับก็ทำให้มีรายงานเลยครับว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวในเดือนเมษายนนี้ครับอนาคตของทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโรครับที่กลับมาคุมทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีรอบที่สองครับน่าจะกระเด็นจากเก้าอี้เพราะว่าผู้บริหารของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับกำลังที่จะมองหากุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามาทำทีมในแนวทาง Japan Way แทนที่เลยครับและสำหรับศึกฟุตบอลทางด้านชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ยู ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายครับหรือทางด้าน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียคัพโดยทีมชาติไทยนั้นครับอยู่ในกลุ่ม สี่ ร่วมกับทางด้านซาอุดิอาระเบียทีมชาติอิรักและทีมชาติไทจิกิสถานโดยรายการดังกล่าวครับก็จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนครับจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับก็จะทำการหาสามชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียครับไปแข่งขันฟุตบอลชายมหกรรมโอลิมปิกส่วนอันดับที่สี่ครับต้องไปเพลย์ออฟชิงตั๋วบอยสุดท้ายกับทวีปของทางด้านแอฟริกาเพื่อที่จะเข้าอยู่ในกลุ่ม เอ ที่มีทีมชาติฝรั่งเศสเจ้าภาพสหรัฐอเมริกันและทางด้านนิวซีแลนด์ครับโดยจะแข่งขันที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับประเด็นที่สามครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้กันหน่อยครับโล่งอกโล่งใจครับเมื่อสนามราชมังสนามเนียนกริบครับและหลังวันที่จะซ้ำรอยเกมที่เรเตอร์กับทางด้านสเปอร์ที่มาแข่งกับทางด้านที่ประเทศไทยเลยครับ โดยหลังจากที่ภาพของทางด้านสนามราชมังคีฬาสถานครับถูกเผยแพร่สู่สายตาของทางด้านสาธารณชนครับก่อนเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดที่สี่ครับที่ระหว่างทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ทุกฝ่ายครับต่างแฮปปี้ไปตามๆกันเลยครับเพราะมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสื่อประเทศเกาหลีใต้ครับอย่างทางด้านสื่อโอเชนรายงานเลยครับว่าก่อนเดินทางมากรุงเทพทีมทางด้านเกาหลีใต้เป็นกังวลกับสนามแข่งมากเพราะเห็นจากตัวอย่างจากเกมปรีซีซั่นระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับที่พบกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ต้องถูกยกเลิกไปครับเพราะสนามระบายน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ทันเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับพอเห็นภาพล่าสุดของสนามราชมังทีมชาติเกาหลีใต้ก็คลายกังวลไปครับในทันทีมันจะไม่ซ้ำรอยกับครั้งที่ต้นสกัดของทางด้านซองมินมาเลนทินีอีกอย่างครับตอนนี้ครับไทยอยู่ในช่วงของหน้าร้อนครับและทางด้านพยากรณ์อากาศครับก็ระบุเลยครับว่าจะไม่มีฝนตกลงมาในวันแข่งขันเลยครับและซึ่งทางนี้ครับล่าสุดครับตอนนี้เกาหลีใต้ครับจึงเป็นห่วงแค่เรื่องของทำความคุ้นเคยกับสภาพอากาศ ร้อนจัดที่เมืองไทยครับท่านั้นครับซึ่งทางฝั่งของเอ็ดโค้ชของทีมครับอย่างทางด้านอวังซอฮองก็ได้ออกมาเปิดเผยกับทีมเลยครับว่าลูกทีมนั้นครับกำลังที่จะปรับตัวได้อย่างราบรื่นความชื้นที่นี่ครับสูงมากยากก็แตกต่างจากที่เกาหลีเราจึงเดินทางมาเมืองไทยตั้งแต่เนิ่นๆการปรับตัวครับเป็นไปอย่างราบรื่นครับถ้าเราปรับตัวกับสภาพอากาศร้อนๆได้ก็จะทำให้ผลงานที่ดีออกมาได้เลยครับไปปิดท้ายที่เกมอุ่นเครื่องของทางด้านบิ๊กแมตช์อุ่นเครื่องกันหน่อยครับอย่างทางด้านแข้งเทพได้อุ่นเครื่องแบบปิดกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในช่วงพักเบรกของทางด้านฟีฟ่าเดย์เลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับในช่วงพักเบรกการแข่งขันโปรแกรมของสโมสรเพื่อที่จะหลีกทางให้กับทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกบอลลีโวไทยลีกครับได้ลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่องแบบปิดครับซึ่งเป็นการเจอกันของทางด้านทรูแบงคอกยูไนเต็ดพบกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดณสนามของทางด้านทรูสเตเดียมครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับทั้งสองทีมนั้นครับได้ขนผู้เล่นชุดเต็มสูบครับลงฟาดแข่งกับทัพแข้งเทพนำทีมโดยทางด้านวิลเลียนโมตาวันเดอร์รุยอดิศักดิ์ไกรสอนส่วนทางด้านเมืองทองนั้นครับนำมาโดยทางฝั่งของทางด้านบินเลียมพอกธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและเจ้าเขตพิชาอุทราในขณะที่ด้านผลการแข่งขันทางสโมสรนั้นครับไม่ได้มีการรายงานออกมาเพราะเป็นการแข่งขันแบบปิดนั่นเองนะครับและช่วงในช่วงท้ายคลิปอย่างเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ชิมเมอร์ที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับล้างทำความสะอาดได้ปลอดภัยครับแถมยังไม่บาดผิวครับส่วนพิเศษไปกว่านั้นครับมีรับประกันหนึ่งปีและพิเศษไปกว่านี้อีกครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยครับลิงก์นั้นครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ